โอ้ สวัสดีครับพี่น้องชาวอีสานบ้านนอกคอกนาสายแข็งมักจวดจังครับครับผม โอ้มื้อนี้ก็พ่อนี่เก่าครับ ก็บ่มีหยังครับมื้อนี้พาไปเลาะหาเบิ่งวาวครับผม ได้ยินข่าวว่ามีวาวงามครับวาวดวงหนึ่งงามงามครับ ลูกหลานพญายคูนครับเดินทางมาจากกระบี่ครับหนุ่มสุดหล่อครับผม วาวตัวเก่าครับสนุเปิ้นไหวอย่างดีครับ อยู่ทางโคกเลยครับอยู่ทางโคกครับก่อนหน้านั้นครับผมสังเกตเหลียวไปทางวัดครับเห็นวาวอยู่บักสูงดวงหนึ่งทั้งปุ่นครับผมก็เลยดิพาไปน้ำเบิ้งสินี้ครับโอเคครับไปลุยน้ำกันเลยครับผม
ฉันพร้อมแล้วเพื่อนเอ๋ยพร้อมจะลุยรมนาแล้วฮ่าฮ่าโย่
ปลายหน้าครับมีบ้านอยู่ปลายหน้าครับพญายคูนครับ พญายคูนกับเซียนวาวบ้านของเรากันครับผม สีมาขอเปิ้นสนุไหวน้ำเราอยู่ เรากำลังเหลาเปิ้นไหวอยู่สันว่า ครับบรรยากาศอีสานบ้านเฮาครับออกมากินข้าวทงครับ โอ้ครอบครัวมีความอบอุ่นเลยครับพี่น้องมา
มามามา
ครับ ครับ มามามาสันว่ากินข้าวทงครับ
เอากับลาบหมูกับตำบักหุ่ง
บรรยากาศ
ต้มผัก
พูดนะบรรยากาศทงไห้ทงนา
ต้ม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 ส้มปลาบู มามา
เป็นยังค่อยมักเล่นว่าวล่ะ
ว่าพญคุณพาเล่นแต่น้อย
อ๋อพอยคูดเราพาเล่นพอยคูดเราว่าเซียนว่าวเก่าบ้านของเรา
แม่นแต่ก่อนหนูก็เล่นหลายคักเดี๋ยวนี้มาบ่ค่อยมีไผเล่นเลย
อืมเลยเป็นภาพจำตอนสมัยเป็นเด็กน้อย
แม่นครับตั้งแต่ลงไปอยู่พุ่นนี่สามปีของก็ได้ขึ้นมาปีนี้เด้
อ๋ออยู่กระบี่สามปี ผมก็ได้ขึ้นมาแล้วว่าวมาแล่น
ครับ
ทงหน้าพญคุณ
แม่นแล่นอยู่พุ่นมันมันบ่ค่อยมีหม้องแล่น บ่มีเวลาเลยเพราะว่ามันอยู่ในเขตในเมืองเนาะก็ย้านสายไฟ
อ๋อ
มันตกถนนอีกลางเที่ย
อืม
ข้างหลังคาเรือนเขาอีก
สวยครับพี่น้องว่าวตัวนี้โอ้ไม่ธรรมดาจริงครับ ตอนนี้เซียนว่าวกระบี่กำลังมัดสนูอยู่ใบเปิ้ลหวายครับพี่น้อง
เปิ้นไว้ของค่ายว่าวการล้านครับของอาจารย์รุตชัยภูมิ
ค่ายว่าวกาดล้าน
ครับผม
ชัยภูมิ
ของอาจารย์รุตชัยภูมิ
อาจารย์หลุดอาจารย์หลุดชัยภูมิ
ครับผม
โอ้โหดโหดโหด
ดังดีนะของเรา
พวกหลาวาวใส่รถมาแต่กระบี่พุ่นเตะ
ครับ
อาดคือมันโหดวะ
ยัดใส่พับพับมาเลย
ขอพับหลงมาประกอบอยู่บ้าน
ครับผม
สูงยักเม็ดนี่ว่าวเนี่ย
สองเมตรครับ
สองเมตรใส่เสียกสามมิลเนี่ยเห็นไหม
เมตรครับเอาไว้ใส่เสือกไนลอน
เสียกไนลอนเอามันบ่ขาดเด้อ
บ่ขาดครับเสือกไนลอนเบอร์หกสิบ
โอ้ไนลอนเบอร์หกสิบ เชือกไนลอนนี่ข้อดีมันก็จะมีความมั่นครับมั่นคงครับขาดยาก เส้นมันเล็กข้อดีมันก็จะคือทำให้ว่าวลากขึ้นมันจะเบามากครับ เบามากแต่ถ้าว่าวระดับสองเมตรอย่างเงี้ย มันจะตึงครับ ตึงและจูบมากการที่จะเอาว่าวลงเนี่ยโอ้ก็ น่าจะยากพอสมควรครับ ต้องระวังอันตรายจากเชือกครับผมเอาครับพี่น้องว่าวสวยมากตามด้วยหางเทปยิบซ้ำครับพี่น้อง
ข้างละหกม้วน
ความยาวของหางก็น่าจะประมาณเจ็ดสิบเมตรครับพี่น้องตัวนี้ข้างละหกม้วน เพราะว่าของผมผมข้างละเก้าม้วนมันประมาณร้อยกว่าเมตรสวยงามครับ เซียนว่าวกระบี่ครับ ลูกหลานอีสานบ้านเฮานี่แหละ ไปใช้ชีวิตอยู่ที่กระบี่ครับทางปากใต้บ้านเรา กลับมาเยี่ยมปู่ย่าตายายครับที่บ้าน ที่บ้านเกิด ก็เลยเอาว่าวมาครับเอาว่าวตัวเก่ามาจากกระบี่เลยใส่รถมา โอ้จวดแน่นอนครับว่าวสวยครับเพิ่งมีโอกาสเห็นว่าวสวยครับพี่น้องมันมันเป็นผาอย่างเหนียว
เป็นผ้าร่มครับ
อ๋อผาล่ม
ผ้าร่มกันแดดกันฝนเลย
อ๋อ หลุดได้ในวาดเอา
วาดครับ เดือนหนึ่งกว่าสิแล้ว
โอ้ครับพี่น้องตอนแรกก็นึกว่า <coughs> น้องเขาซื้อมาซื้อผ้ามาสำเร็จรูปครับ ที่ไหนได้น้องเขาซื้อผ้ามาแล้วก็มาวาดลวดลายเองครับโอ้งานฝีมือครับเนี่ย ไม่ธรรมดาครับพี่น้อง
Oh my god!
ไปครับพี่น้องไปดูว่าวน้องฟิวหน่อยครับสายจวดจากกระบี่ครับเชื้อสายอีสานบ้านนาของแท้แน่นอน
ฉันพร้อมแล้วเพื่อนเอ๋ยพร้อมจะลุยรมนาแล้วฮ่าฮ่าโย่
โอเคครับพี่น้องขอเช็คค่าลมแป๊บหนึ่งครับ ลมแถวนี้มันประมาณเท่าไหร่ครับลมบน ตอนนี้ก็ค่าลมแถวนี้ก็ประมาณสิบเอ็ดครับ นาเชือกสาคาม สิบเอ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมง นี่ครับอุปสรรคของการ แล่นว่าวอย่างหนึ่งก็คือหางคล่องเนี่ยครับ เอาครับตอนนี้ให้เซียนกันครับมุยเชือกไปละ ปล่อยเชือกไปก่อน สองพี่น้องสุดหล่อกำลังช่วยกันมุยหางอยู่ครับหางคล่อง มันเป็นตะเบือได้ครับหางของพี่น้องหางของกับเสียกของโอ้ยผมกับเบื่อคือกันนี่เบื่อคักเบื่อแน่ ลังเทียเสือกผม ของกองวัวโยผมตัดถิ่มนะครับตัดถิ่มเราต่อ ต่อไหมเรามีเวลาก็ไปมุยเสือกออกครับไปมาต่อเข่ากันเสียนกันก็ไปช่วยมุยหางครับพี่น้องสามประสานครับ เมื่อกี้เช็คค่าลมมาประมาณสิบเอ็ดครับแต่ตอนนี้ลมมาเรื่อยๆแล้วครับพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่โมงกว่าครับผม สี่โมงแรงบ้านเฮา สิบหกนาฬิกา ยี่สิบนาทีครับ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องรอชมกันเลยครับ ก็น้องฟิวก็ถือว่าเป็นน้องคนหนึ่งครับที่มีใจรักว่าวครับอนุรักษ์ว่าวไทย ชอบเล่นว่าวครับ <coughs> ชอบเล่นว่าวเล่นว่าว โอ้ ไปแล้วไปแล้วพี่น้องไปแล้ว โอ้สายเติร์ดครับ ต้องถือว่าน้องน้องเป็นคนที่มีความตั้งใจครับพี่น้อง มีการวาดลวดลายว่าวด้วย สวยงามครับ งานฝีมือก็ไม่เบาครับน้องเขา วันนี้ก็มีโอกาสดีครับได้มาถ่ายคลิปว่าวน้องเขาครับ ก่อนที่จะกลับกระบี่ ว่านผมเหลียวมาปล่อยสามร้อยกว่าเมตรครับอยู่บักสูงครับ ผมก็วันวาวผู้ใดวะ วันนี้ก็เลย ออกมาเลาะครับมาเลาะ เลาะหาครับ ถ่ายพี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งครับ
จักน้อยพุ่นล่ะครับลมแฮง ลมเริ่มนี้
ยามมันขึ้นลองมาทายฟังเสียงกันเบิ่ง
<laughs> โคมไก่พวดยานผีขี่ข้านขี่มอเตอร์ไซค์มา ดังมาแข้งเลยเดี๋ยว เปิดโสตายเลย โอ้พี่น้องว่าวติดลมแล้วครับ แต่ว่าบ่ทันโหดบันไดลมก็ได้ ถือว่าอยู่แล้วครับ อยู่ แล้วจูบปะ โอ้ ตึงครับตะกู้ยากครับ โหดครับ มันคมเลยเสียในหลอนเห็นป่ะเนี่ย
ผมมีถุงมือเขาลงมาได้ครับ
เอามือโหดซื่อๆดิบาดมือเขาหรอ ต้องระวังครับพี่น้อง อันตรายครับเชือกไนล่อน เวลากู้ว่าวดวงนี้มันสองเมตรนี่ กู้ยากครับตอนเช้า โอ้ ดึงไม่ลงนะพี่น้องโหด
ดึงกันกล้ามขึ้นมาแล้ว
ไปไปพุ่นไปหาย้อนโฮมพุ่นพุ่นต้นกงพุ่นมองพุ่น
มองซ้ำรถซ้ำหรอครับ
ส่วนมากไปปลูกแตง
รถมองผูกหน้าคอกวัวครับ
ปลูกนาของง่วนไปพุ่นไปปลูกของง่วน โอ้ยว่าวแห้งครับสองเมตร เอาลงยากย่ำเจ้า เอาลงสวยๆย่ำลมบ่ล้วนยังไงเอาลง ครับสำหรับวิธีการเอาว่าวลงครับน้องๆต้องรอแบบลมอ่อนๆสักประมาณ สิบโมงครับ ถ้าว่าวเราจูบว่าวเราตึงรอลมอ่อนๆช่วงสิบโมงอ่ะลมมันจะไม่เสมอแล้วลมบนมันจะมีความอ่อนอยู่ เหมาะแก่การเอาว่าวลง ลุยเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับพี่น้อง ลุยกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับ ว่าวตัวเก่าครับ ของน้องฟิวครับสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับพี่น้อง ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ และกด subscribe ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องอีสานบ้านนอกคอกนาในการ ทำคลิปต่อๆไปครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้แหละครับ สวัสดีครับผม
You go and count without remorse, without heart. In your head, you're right, but in my head, you are the bad. I wanna show to the world that you're the bad one, you always been bad. That use all my love, use all my time, use all my heart. You beg me to come with you, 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 you. I don't know, I'm fine without you, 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 you. You beg me to come with you, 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 you. I don't know, I'm fine without you, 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 you.
You.